นิง เมงการาบา ไวสูงค่าสบายดี ขอความเจริญในธรรม จงมีแด่ญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่าน คุณโยมทุกท่าน เช้าวันนี้ที่อำเภอแม่ออน จังหวัดเชียงใหม่ บรรยากาศก็สงบ เรื่องของฟ้าฝนก็มีตกปรอยๆเล็กน้อย ก็ไม่มากเท่าไหร่ นะญาติโยมทุกท่านก็พายุฝนก็ผ่านพ้นไปแล้ว วันนี้ก็อากาศค่อนข้างที่จะดี แต่ก็มีฝนตกปรอยๆเล็กน้อย ก็อย่าพึงประมาท ไม่รู้ว่าวันนี้จะตกมากตกน้อยอย่างไร วันนี้อาตมาภาพมานั่งอยู่ในวิหารหลวงปู่ทวด ซึ่งด้านบนชั้นบนดาดฟ้าก็จะเป็นองค์หลวงปู่ทวด ด้านล่างสถานที่แห่งนี้ก็เป็นวิหารที่เราใช้ปฏิบัติธรรมกันทุกๆวันอาทิตย์ แล้วก็วันพระวันธรรมสวนะวันอาทิตย์นี่ก็จะเป็นญาติโยมชาวไทยเรา ที่มาปฏิบัติธรรมกัน แล้ววันพระใหญ่สิบห้าค่ำขึ้นสิบห้าค่ำแรมสิบห้าค่ำก็เป็นญาติโยม ชาวไทยใหญ่ที่มานอนวัดรักษาศีลแปดกัน ก็ผ่านพ้นไปวันนี้ก็เป็นคิวของพวกเราชาวไทยทุกๆคน ที่จะมาร่วมประพฤติปฏิบัติธรรมกันที่ Mon Payanaga Raja วันนี้เราจะปฏิบัติธรรมเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ เพราะว่าวันพรุ่งนี้เป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพของพระองค์ท่าน พวกเราก็จะปฏิบัติธรรมถวายเป็นพระราชกุศลให้พระองค์ท่านนั้น มีพระสุขภาพพรรณนามัยสมบูรณ์แข็งแรงเป็นร่มโพร่มไทรของพระสงฆ์นิกรชาวไทยไปตลอด แล้ววันนี้เนี่ยเราก็จะมาปฏิบัติธรรมเพื่อส่งขวัญกำลังใจให้กับทหารหาญของพวกเราชาวไทย ที่กำลังต่อสู้กับอริศัตรูอยู่ แล้วเราก็จะอุทิศบุญกุศลให้กับบรรดาทหารและพลเรือน ที่เสียชีวิตจากภัยสงครามที่ผ่านมา วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่พวกเราจะได้พร้อมใจกันประพฤติปฏิบัติธรรม เพื่อบ้านเมืองของเราเพื่อประเทศชาติของเราเพื่อส่งบุญส่งกุศล ให้พระสยามเทวาธิราชท่านจะได้ช่วยปกป้องคุ้มครองรักษาประเทศไทย บ้านเมืองของเราให้สงบสุขนะคุณโยมทุกท่าน เอาละคุณโยมเรามาดูปฏิทินกันก่อน วันนี้ปฏิทินก็ตรงกับวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันขึ้นสองค่ำเดือนสิบเอ็ดเหนือ ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ถ้าหากว่าดูตามปฏิทินล้านนาแล้วเนี่ยคุณโยมทุกท่าน วันนี้เหมาะแก่การมงคลสมรส นะถ้าญาติโยมจะมีงานมงคลสมรสในวันนี้ก็มีความเหมาะสมที่สามารถจะทำได้ ส่วนงานมงคลอื่นๆก็ยกไว้ก่อนก็แล้วกันนะคุณโยม ถ้าจะทำมงคลอื่นๆเนี่ยวันพรุ่งนี้เป็นวันดีมาก ดีทำมงคลจะได้ผลมหาศาลสุขสำราญรุ่งเรืองสำหรับงานมงคลในวันพรุ่งนี้ แล้ววันพรุ่งนี้ก็เป็นวันคล้ายวันประสูติของในหลวงรัชกาลที่สิบของเราด้วย เอาละคุณโยมเรามาคุยถึงธรรมะกันก่อน วันนี้ขอยกเอาธรรมะ ในหมวดที่สองที่อาตมาภาพเคยเรียนในสมัยที่เป็นสามเณรทุกกะหมวดสองมีหมวดธรรมะสองประการที่ได้แสดงเอาไว้ได้ศึกษาเอาไว้ ท่านบอกว่ากรรมฐานในทางพระพุทธศาสนาเนี่ยมีสองประการด้วยกัน ได้แก่สมถกรรมฐานและวิปัสสนากรรมฐาน สมถกรรมฐานก็คือกรรมฐานเป็นเครื่องสงบระงับจากกิเลสตัณหา เนี่ยคุณโยม ส่วนวิปัสสนากรรมฐานเป็นกรรมฐานเรืองปัญญา เนี่ยญาติโยมสาธุชนทุกท่านเราจะคุยถึงเรื่องสมถกรรมฐานกันก่อน สมถกรรมฐานเนี่ยคุณโยมเป็นกรรมฐานเบื้องต้น เป็นพื้นเป็นฐานเป็นกรรมฐานเบื้องต้น ที่เราสามารถประพฤติปฏิบัติได้แม้แต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยได้ปฐมฌานตอนอายุหกขวบเจ็ดขวบก็ด้วยสมถกรรมฐานก็คืออานาปานสติ ในสมัยที่พระองค์ท่านยังเป็นเด็กๆเป็นฆราวาสอยู่ยังไม่ได้ออกบวชเนี่ยเป็นฆราวาสอยู่เนี่ยคุณโยมตอนนั้นอายุหกขวบเจ็ดขวบ มีงานแรกนาขวัญตอนนั้นมีงานแรกนาขวัญพระนครกบิลพัสนี่ก็ชาวบ้านชาวเมืองก็ไป ดูประเพณีการแรกนาขวัญกันพระเจ้าสุโธทนะพระราชบิดาก็ไปเป็นประธานในพิธีเจ้าชายสิทธัตถะของพวกเรานี่ก็ไปร่วมด้วย แต่ว่าพระองค์ท่านเนี่ยก็ไปอยู่ใต้ต้นไม้ห่างๆจากพิธีมีนางนาฏสนมกำนันข้าทาสบริวารแวดล้อม เล่นอยู่ในบริเวณนั้น พอถึงพิธีแรกนาขวัญเนี่ยคุณโยมบรรดานางนาฏสนมกำนันก็พา กันทิ้งเจ้าชายน้อยไว้ใต้ต้นไม้พากันไปดู พิธีแรกนาขวัญที่พระเจ้าสุโธทนะท่านกระทำอยู่เนี่ย พากันไปดูหมดทิ้งเจ้าชายสิทธัตถะอยู่พระองค์เดียวเจ้าชายสิทธัตถะอยู่ก็สัมผัสถึงความสงบความเงียบของธรรมชาติเนี่ยญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย พระองค์ท่านก็เลยทำการนั่งสมาธิอานาปานสติก็คือสมถกรรมฐานกรรมฐานแบบง่ายๆดูลมหายใจคุณโยม ดูลมหายใจของตัวเองอย่างที่อาตมาชวนคุณโยมนั่งสมาธิเนี่ย เอานะหายใจเข้าหายใจออกเนี่ยคุณโยมเอาความรู้สึกไปไว้ที่ปลายโพรงจมูกหายใจเข้าก็รู้หายใจออกก็รู้ รำลึกถึงลมหายใจที่มันไหลเข้าไหลออกเนี่ยตอนนั้นเจ้าชายสิทธัตถะก็ทำอย่างเนี้ยคุณโยม ทำสมาธิแน่วแน่จนกระทั่งเกิดปฐมฌานเป็นฌานเบื้องต้นฌานที่หนึ่ง นะคุณโยมทุกท่าน พอได้ปฐมฌานเนี่ยนั่งสมาธิอยู่เนี่ยคุณโยม เวลาบ่ายคล้อยตะวันบ่ายไปแล้วแต่ว่าเงาของต้นไม้เนี่ยมันไม่เคลื่อนไปไหนมันเหมือนเที่ยงวัน เนี่ยใต้ต้นไม้ก็มีร่มอยู่ตลอดเวลาเป็นร่มเป็นเงาเจ้าชายสิทธัตถะเนี่ยไม่โดนแดดเลยคุณโยมเงามันอยู่ตอนเที่ยงวัน ทั้งทั้งที่เวลาบ่ายแล้วเนี่ย จนกระทั่งเสร็จพิธีแรกนาขวัญเนี่ยนางนาฏสนมกลับมาเจ้าชายสิทธัตถะก็ยังนั่งสมาธิอยู่ เงาต้นไม้ก็ไม่เคลื่อนย้ายไปไหนประหนึ่งว่าเป็นตอนเที่ยงวันเนี่ยจนกระทั่งพระเจ้าสุโธทนะพระบิดามาเจอมาพบเนี่ย เกิดอัศจรรย์ใจคุณโยม ก้มลงกราบลูกน้อยเนี่ยญาติโยมทุกท่านก้มลงกราบลูกเลยนะพ่อกราบลูก นะญาติโยมเกิดอัศจรรย์ใจอันนี้คือตัวอานาปานสติ ตัวอานาปานสติเนี่ยพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของอาตมาท่านสอนว่าเราต้องบำเพ็ญให้ดีเพราะว่ามันเป็นรากฐานของการปฏิบัติกรรมฐานอย่างอื่นๆไม่ว่าโยมจะไปปฏิบัติวิปัสสนาไปปฏิบัติขยับกายสบายชีวี หรือว่าไปปฏิบัติแบบสัมมาอรหังแบบอะไรก็ตามอานาปานสติจะเป็นฐานที่สำคัญ เหมือนเราสร้างบ้านเนี่ยเราต้องมีตอหม้อมีรากมีฐานที่แข็งแรงถ้าเรามีรากมีฐานที่แข็งแรงแล้วเนี่ยบ้านของเราก็จะมั่นคงฉันใดการปฏิบัติธรรม สมาธิภาวนาในพระพุทธศาสนาก็ฉันนั้นต้องมีอานาปานสติเป็นรากเป็นฐานก่อน แต่ว่าอานาปานสติสมถกรรมฐานเนี่ยคุณโยมมีสี่สิบชนิด พระพุทธเจ้าสอนไว้มีสี่สิบชนิด ทำไมพระองค์สอนไว้เยอะจังเลยสมถกรรมฐานเนี่ยเพราะว่าจริตของคนเราไม่เหมือนกัน นะคุณโยมทุกท่านพระพุทธเจ้าเวลาท่านจะสอนใครเนี่ยท่านดูจริตดูบุญดูเวลาดูความพร้อม ดูทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็ดูว่าจะเอาอะไรไปสอนเขาเนี่ยญาติโยมทุกท่านถ้าสอนดีก็ได้ ถ้าสอนไม่ดีเนี่ยก็จะพลาดพลั้งเนี่ยญาติโยมสาธุชนทุกท่าน เนี่ยพระพุทธเจ้าทรงชาญฉลาดมาก คนนี้เหมาะกับอะไรคนนี้เหมาะกับอะไร ญาติโยมทุกท่านพระพุทธเจ้าท่านก็จะเลือกสอน เอาละเอาง่ายๆก่อน รายละเอียดเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันวันหลัง อย่างต่อไปวิปัสสนากรรมฐานเป็นกรรมฐานเรืองปัญญา สมถกรรมฐานเนี่ยคุณโยม มันยังไม่ถึงพระนิพพานสมถกรรมฐานเนี่ยคุณอาจจะได้ฌานสี่สมาบัติแปด เนี่ยอย่างพระเทวทัตเนี่ยคุณโยมเคยปฏิบัติสมถกรรมฐานได้ฌานสี่สมาบัติแปด เหาะเหินเดินอากาศแสดงฤทธิ์ได้แต่ว่าตัวสมถกรรมฐาน ฌานสมาบัติแบบนี้เป็นโลกิยะฌานมันไม่มั่นคง เมื่อใดก็ตามที่กิเลสตัณหามันเข้ามาครอบงำเหมือนพระเทวทัตเนี่ยกิเลสตัณหาเข้ามาครอบงำแล้ว ในที่สุดแล้วก็กลับกลาย หายไปเลยคุณโยมสิ่งที่ประพฤติปฏิบัติมาหายไปเลย กลับกลายต้องไปตกนรกหมกไหมก็มีอันนี้คือตัวสมถกรรมฐานมันไม่แน่นอน สมถกรรมฐานครูบาอาจารย์ท่านบอกไว้ว่าเหมือนกับก้อนอิฐเราไปวางทับหญ้าไว้ หญ้าที่มันอยู่ในก้อนอิฐเนี่ยมันก็จะสีจาง แต่เมื่อใดก็ตามเรายกก้อนอิฐออกเนี่ยหญ้าตรงนั้นมันก็จะกลับมาเขียวฉันใดก็ฉันนั้น ถ้าเราปฏิบัติสมถกรรมฐานขณะที่เราปฏิบัติเนี่ยคุณโยมกิเลสตัณหามันเบาบางลงก็จริงอยู่ แต่ถ้าเราเลิกเมื่อไหร่เนี่ยอำนาจกิเลสตัณหามันอาจจะกลับมาก็ได้ ส่วนตัววิปัสสนากรรมฐานเนี่ยคุณโยมตัวสติปัฏฐานสี่เนี่ยเป็นเอกเป็นยอด เพราะว่าเป็นกรรมฐานเรืองปัญญาทำให้เรารู้แจ้งเห็นจริงทุกสิ่งทุกอย่างรู้อนิจจังทุกขังอนัตตา รู้หมดทุกอย่างรู้กายหยาบรู้กายรู้จิตรู้ทุกสิ่งทุกอย่าง ตัวปัญญาญาณนี้แหละจะทำให้เราเนี่ยบรรลุถึงพระอรหันต์ได้ อันนี้เป็นวิปัสสนากรรมฐาน อ่าคุณโยมรู้ง่ายๆแบบนี้ก่อนก็แล้วกัน เดี๋ยววันหลังอาตมาจะมาคุยถึงเรื่องรายละเอียดต่างๆ ซึ่งวันนี้เนี่ยญาติโยมสาธุชนทุกท่านการปฏิบัติธรรมของเราในวันนี้ก็ เจ้าภาพการเทศก็คือคุณโยมชดาทานพัฒนพงศ์ โยมพี่ตุ๋ยท่านเคยบอกว่าเอออยากจะเป็นเจ้าภาพสักวันหนึ่ง อาตมาก็ลงตารางจองเอาไว้ว่าให้แกเป็นเจ้าภาพวันนี้ แต่โยมชดาทานพี่ตุ๋ยยังไม่รู้ยังไม่ได้โทรไปบอกเดี๋ยวจะโทรไปบอก ว่าโยมพี่ตุ๋ยเป็นเจ้าภาพวันนี้เน้อ แล้ววันนี้ท่านพระครูวิโรจน์ชยาภรณ์ท่านพระอาจารย์ธนง วัดโบสถ์น้ำดิบลำพูนจะเป็นองค์แสดงพระธรรมเทศนา ส่วนภัตตาหารกับข้าวกับปลาภัตตาหารถวายเพลกับข้าวกับปลาที่ญาติโยมมาปฏิบัติธรรมเนี่ยก็ได้รับความเมตตาจากคุณโยมบวรลักษณ์มหาธนวิโรจน์โยมวีระเองไพบูลย์ถวาย สองพัน บาท คุณโยมแม่อรวรรณลินจงสุบงกฎถวาย แปดพัน บาทเนี่ยคุณโยมก็ได้ครบละ หนึ่งหมื่น บาทวันนี้กับข้าวกับปลาพร้อมที่จะเลี้ยงดูปูเสื่อญาติโยมที่จะมาปฏิบัติธรรมแล้วก็ญาติโยมที่มาทำกับข้าวมาตั้งแต่ตีห้ากว่าแล้วตอนนี้ก็เริ่มลงมือทำกับข้าวกับปลาเตรียมอาหารการกินต้อนรับขับสู้ญาติโยมที่จะมาปฏิบัติธรรมในวันนี้ทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมแล้วอาคารสถานที่พร้อม พระองค์เทศพร้อมอาตมาก็พร้อมที่จะนำโยมสวดมนต์ปฏิบัติธรรมกัน กับข้าวกับปลาก็เตรียมพร้อมเหลือแต่ญาติโยมที่จะมาในวันนี้ก็เจริญพรเชิญคุณโยมทุกท่านท่านไหนว่างก็เจริญพรมาร่วมบุญด้วยกัน ส่วนท่านไหนไม่ว่างก็มาไม่ได้ก็ดูการถ่ายทอดสดนะญาติโยมสาธุชนทุกท่าน ท่านใดที่อยู่ไกลเราก็ดูการถ่ายทอดสดเราก็สวดมนต์ไปด้วยปฏิบัติธรรมไปด้วย ก็จะได้บุญได้บารมีร่วมกัน ซึ่งวันนี้นะคุณโยมทุกท่าน อาตมาก็เชิญชวนญาติโยมเราปฏิบัติธรรมหนึ่ง เพื่อตัวของเราเองเพื่อลดทอนกิเลสตัณหาในจิตในใจของเราเพื่อบุญบารมีของเรา ประการที่สองก็เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัววันพรุ่งนี้เนี่ยเป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพก็คือเป็นวันคล้ายวันเกิดของในหลวงรัชกาลที่สิบ เราก็จะได้ถวายเป็นพระราชกุศล นอกจากนั้นแล้วเนี่ยคุณโยมทุกท่าน เราจะ ปฏิบัติธรรมเพื่อบุญบารมีเนี่ยจะได้ปกป้องคุ้มครองรักษายังทหารหาญที่กำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่ชายแดนที่กำลังรบกันอยู่กับอริศัตรูที่เข้ามาเบียดเบียนประเทศไทยของเรา เราก็ส่งบุญไปให้ท่านเหล่านั้นให้บุญบารมีปกป้องคุ้มครองทหารหาญให้ท่านปลอดภัยจากภัยอันตรายสามารถที่จะปกป้องคุ้มครองรักษาประเทศไทยของเราได้ แล้วก็เราก็จะอุทิศบุญที่เกิดขึ้นจากการเจริญจิตเมตตาภาวนาสวดมนต์ในวันนี้ ให้กับดวงจิตวิญญาณของทหารหาญที่ท่านเสียสละชีวิตไป รวมทั้งพลเรือน คนไทยเราเนี่ยที่เสียชีวิตไป จากการ ที่อริศัตรูยิงระเบิดเข้ามาในประเทศไทยมีทั้งเด็กมีทั้งคนแก่เนี่ยคุณโยม วันนี้เราจะทำบุญแบบนี้เพื่อความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเพื่อความเป็นไทยของพวกเราทุกๆคนนะญาติโยมทุกท่านซึ่งเราอยู่ไกลเราก็ไม่สามารถที่จะช่วยเหลือเกื้อกูลอย่างอื่นได้เราก็ปฏิบัติธรรมเพื่อส่งบุญส่งขวัญส่งกำลังใจ ให้กับบรรดาทหารหาญ นะญาติโยมสาธุชนทุกท่านก็เจริญพรญาติโยมมาร่วมบุญกันวันนี้นะก็ใครอยู่ใกล้ก็มา หากใครอยู่ไกลก็ชมการถ่ายทอดสดแล้วก็ปฏิบัติธรรมร่วมกันได้ในวันนี้เราจะปฏิบัติธรรมกันก็ประมาณเก้าโมงเก้าโมงกว่า เพราะว่ากว่าผู้เฒ่าผู้แก่ท่านจะมานะคุณโยมวันนี้เป็นวันของผู้สูงอายุคนมาปฏิบัติธรรมส่วนมากก็จะเป็นผู้สูงอายุทั้งนั้น นะญาติโยมทุกท่านวันนี้อาตมาก็เพิ่มเก้าอี้นะญาติโยมทุกท่านเมื่อวันอาทิตย์ก่อนนั้นเก้าอี้น้อยไปหน่อย ตอนนี้ก็เพิ่มเก้าอี้ขึ้นมาให้มันมีเยอะขึ้น ญาติโยมที่หัวเข่าแข้งขาไม่ดีก็สามารถที่จะนั่งเก้าอี้ได้เตรียมเก้าอี้เอาไว้ให้แล้วส่วนญาติโยมที่หัวเข่าแข้งขาดีก็เตรียมอาสนะแบบนั่งกับพื้นเอาไว้ให้ก็เลือกนั่งตามอัธยาศัยใครจะนั่งแบบเก้าอี้ใครจะนั่งแบบพื้นก็อำนวยความสะดวกให้กับญาติโยมทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นโต๊ะไม่ว่าจะเป็นอาสนะที่นั่งทั้งหมดทั้งมวลนี่ก็ต้องขออนุโมทนาขอบคุณคุณโยมวีระเองไพบูลย์โยมบวรักษ์มหัทนาวิโรจน์พร้อมด้วยครอบครัวท่านได้สร้างถวายได้นำมาถวายเป็นบุญเป็นบารมีให้เรานั้นได้ใช้ประพฤติปฏิบัติธรรมกัน นะญาติโยมทุกท่านนะเราวันนี้ก็คงจะไม่คุยอะไรมากมายนักนะคุณโยมเนื่องจากว่าเดี๋ยวอาตมาต้อง ไปดูคุณยายยายเขาทำกับข้าวกับปลาดูความพร้อมรายละเอียดอีกหลายๆอย่างเดี๋ยวประมาณเก้าโมงนี้ก็ญาติโยมก็คงจะเริ่มเดินทางมาสู่ธรรมสถาน Mon Payanaga Raja และเดี๋ยวประมาณเก้าโมงครึ่งเราก็มาสวดมนต์ทำวัดถวายเป็นพระราชกุศลด้วยกันอีกคำรบหนึ่งนะญาติโยมทุกท่านอนุโมทนาสาธุบุญอวยพรให้ทุกท่านจงประกอบไปด้วยจตุรพิธพรชัยอันได้แก่อายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติว่านซื่อหลู่อี้เซินถีเจี้ยนคังเซินนี่ซิ่งหลงพิงพิงอันอันเฮงอ่องหวดกุลกุลเฮลกุลมันนี่กุดแฟมิลี่เสียเสียหนีเมงกราบาจุลิกินหวานสบายดีขอเจริญพร